ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีห้า 3 นาทีแล้วนะครับผมจะมาแจ้งข่าว Poinnt Blank Mobile เปิดบริการให้ดาวน์โหลดในไทยแล้วนะครับ ส่วนที่โหลดมาก็เล่นไม่ได้นะครับ เพราะเซิร์ฟมันยังไม่เปิดนะครับ เซิร์ฟจะเปิดตอนไหน เปิดวันนี้ตอนเที่ยงนะครับ ส่วนใครที่ลงทะเบียนล่วงหน้าที่เกม Poinnt Blank Mobile ก็เข้าไปรับของนะครับ รับปืนเกรด5กับเพชร500นะครับ มันแจกเยอะจริงๆ ผมไปดูอีเวนต์มาละ แจกเยอะนะ ก็ดาวน์โหลดมาก็เล่นไม่ได้อยู่ดีนะครับ ตอนเที่ยงนะครับ เล่นได้แน่นอน ส่วนปืนที่ผมพูดเกรด5ผมเห็นเขามาเล่นนะ ก็ยิง2นัดตายอ่ะ นี่ปืน เนี่ยปืนก็ปืนนี้นะครับ ผมรับโค้ดมาแล้ว รับเพชร500ด้วย ส่วนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร Poinnt Blank Mobile นะครับ สวัสดีครับ